สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ผู้เชี่ยวชาญชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ที่หกเมืองทั่วทั้งสหรัฐนั้นจะกลายเป็นเป้าหมายโดนโจมตีด้วยระเบิดนิวเคลียร์ซึ่งบอกว่าทุกเมืองนั้นไม่ได้มีการเตรียมการล่วงหน้าในการรับมือแม้แต่อย่างใด การโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ในเมืองใหญ่ระดับมหานครเป็นหนึ่งการจำลองสถานการณ์หายนะ สิบห้า เหตุการณ์ตามแผนยุทธการเตรียมรับมือเหตุฉุกเฉินที่หน่วยงานบริการจัดการเหตุฉุกเฉินของสหรัฐเนี่ยนะครับหรือว่า เอฟ อี เอ็ม เอ ได้ประเมินไว้โดยในแผนการเหล่านี้ทางหน่วยงานจะต้องจัดให้มีการเตรียมหน่วยงานรับมือจัดหาที่หลบภัยให้กับประชาชนและผู้บาดเจ็บที่รับกัมมันตภาพรังสี สำหรับประชาชนทั่วไปคำแนะนำของ เอฟ อี เอ็ม เอ ณ เวลานี้คือให้หลบอยู่ในเคหสถานอย่าออกมาและรอฟังข่าวจากทางการ แต่ความเห็นของเออร์วิน เรดเลเนอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขแห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบียซึ่งชำนาญเรื่องเตรียมการเกี่ยวกับหายนะเป็นพิเศษนั้นเนี่ยครับได้มีคำแนะนำว่ามันยังไม่เพียงพอสำหรับเมืองที่มีโอกาสเป็นเป้าหมายในการโจมตีของอาวุธนิวเคลียร์นอกจากนี้เขายังระบุอีกว่าไม่มีเมืองไหนเลยในสหรัฐที่มีแผนการรับมือหายนะจากภัยหากโดนระเบิดนิวเคลียร์เรสเลเนอร์บอกว่ามีหกเมืองใหญ่ที่มีโอกาสสูงที่จะตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งได้แก่นิวยอร์ก ชิคาโก ฮูสตัน ลอสแอนเจลิส ซานฟรานซิสโก และวอชิงตันดีซีซึ่งล้วนแต่เป็นเมืองใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกามีประชากรหนาแน่นอีกทั้งยังเป็นสถานที่ตั้งสำนักงานใหญ่ที่ดูแลโครงการพื้นฐานของประเทศเช่นโรงไฟฟ้าศูนย์กลางทางการเงินที่ตั้งหน่วยงานราชการศูนย์เครือข่ายส่งสัญญาณแบบไร้สายซึ่งล้วนมีแต่ความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศแต่ละเมืองมีเว็บไซต์ให้ความรู้ประชาชนเรื่องการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินก็จริงแต่ไม่มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุฉุกเฉินจากการโดนระเบิดนิวเคลียร์โดยตรง ระเบิดนิวเคลียร์นั้นจะก่อให้เกิด อนุภาคกัมมันตรังสีซึ่งมีลักษณะคล้ายกลุ่มควันของฝุ่นและทรายที่กระจายออกไปและตกค้างในชั้นบรรยากาศเรียกว่าฝุ่นกัมมันตรังสีผู้ที่สัมผัสโดนฝุ่นเหล่านี้จะได้รับพิษจากกัมมันตรังสีซึ่งมีฤทธิ์ทำลายเซลล์ของร่างกายและทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ ฝุ่นเหล่านี้จะตกลงสู่พื้นดินในเวลาราว สิบห้า นาทีหลังจากเกิดการระเบิดดังนั้นการเตรียมพร้อมเพื่อรับมือในช่วงเวลานี้จึงสำคัญมากและมีผลต่อความเป็นความตายสถานที่เหมาะสมสำหรับหลบฝุ่นกัมมันตรังสีคือชั้นใต้ดินของอาคารที่ก่อสร้างจากคอนกรีตเหล็กหรืออิฐและไม่ควรเป็นสถานที่ที่มีหน้าต่าง เรสเลเนอร์บอกว่าแม้ขณะนี้ระบบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือจะสามารถยิงอาวุธได้ไกลเพียง阿拉สกาหรือว่าฮาวายแต่ก็เป็นไปได้ว่าจะมีการพัฒนาได้ยิงไกลถึงชายฝั่งของสหรัฐในอีกไม่นาน ช่วงที่อยู่ถึงจุดตึงเครียดสูงสุดสงครามเย็นระหว่างสหรัฐและสหภาพโซเวียตเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด สหรัฐเคยมีโครงสร้างจัดสร้างศูนย์หลบภัยกัมมันตรังสีของชุมชนในหลายเมืองทั่วประเทศโดยจะมีการเตรียมเสบียงยาอุปกรณ์ปฐมพยาบาลและของจำเป็นอื่นๆเอาไว้ให้พร้อมอยู่เสมอซึ่งได้จากงบประมาณกลางในรัฐบาลสหรัฐในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่งบประมาณของโครงการนี้หมดลงนครนิวยอร์กก็มีศูนย์หลบภัยประเภทนี้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน แห่งด้วยกัน แต่มาถึงเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ทางการนิวยอร์กก็เริ่มนำสัญลักษณ์บอกระบุสถานที่หลบภัยเหล่านี้ออกไปเพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าศูนย์เหล่านี้ยังเปิดทำการอยู่สาเหตุส่วนใหญ่ที่ต้องปิดศูนย์เหล่านี้เนื่องจากว่าทางการท้องถิ่นต้องการใช้พื้นที่เนี่ยครับเพื่อประโยชน์อื่นๆโดยเฉพาะด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เรดเลเนอร์ยังบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางการท้องถิ่นจำนวนมากเป็นกังวลการนำเสนอแผนการหลบภัยฝุ่นกัมมันตรังสีอาจสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนและอาจทำให้ชาวเมืองสงสัยว่าผู้บริหารในรัฐบาลท้องถิ่นปกปิดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับโครงการหรือว่าเหตุการณ์โจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ เรสเลเนอร์มองว่าเมืองใหญ่ๆบางเมืองนั้นควรมีการเตรียมพร้อมมากกว่านี้เพื่อรับการจู่โจมด้วยอาวุธนิวเคลียร์และประชาชนจะต้องมีความรู้ความเป็นไปได้ที่สหรัฐนั้นจะตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีแม้ว่าโอกาสจะมีน้อยแต่นี่คือความเป็นจริงในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ชาวอเมริกันนั้นต้องยอมรับว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดโอกาสถูกโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ครับ